อร่อยทั้งอำเภอ
ทำไมมีอ่ะ
แล้วภาคใต้มันมีปลาดุกไหม
เปล่ามีนี่จะไม่เหลืออะไรหรอก
จริงอ่ะ
ปลาดุกปลาโอนี่เยอะปลาโอโอ้โหย่างปลาโอขายอร่อยมาก
โอไหนโอละนอ
โอ้ละเนาะนี่แหละประมาณนี้
เอาเลยเหรอ
ต้องมากางร่มให้ใครวะเนี่ย
เอาละครับนี่นะเป็นฮอรุ่นใหญ่เอาขึ้นไปยังสูงอยู่น้องเดี๋ยวเรามาเตี้ยๆนิดนึงโอ้
บีเอง
เอาเขย่าให้หนักจับท่าแดงจังให้เต็มหมุนให้แรง หมุนหมุน เบียดบดลงมานี่ไปไกลไปเข้ามาใกล้ๆดึงเข้ามา
กดดันนะถ้ามาเจกดดัน
ต้องอย่างนั้น เอาสวยสวยสวย อีกแรงแรงขอเสียงหน่อยแหม เอาเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาดึงใกล้ๆแรงนิดนึงสูงไป ยังสูงอยู่เข้ามาใกล้ๆเอากองเชียร์ว่าไงนั่งหาวเลยนะ เดี๋ยวกองเชียร์จะหาวแล้วมาใกล้ๆมาใกล้ๆไกลไป
จานแดงบอกว่าให้ลุงแอดทำงานหน่อย
นี่เป็นมือใหม่นี่เอาแล้วตรงนั้นน้องได้ที่แล้ว นั่นหมุนอีก
แล้วไม่บอกให้มัน
จัดหนัก
แล้วไม่บอกให้มันมาใกล้ๆมันมือใหม่แล้วนั่นแหละ
เอา มาใกล้ๆสูงอยู่
ไม่บอกให้มันมาใกล้ๆ
อีกนิดเดียว
มันมือใหม่แล้วนั่นแหละ
อีกหน่อยนะ
เดี๋ยวได้วิ่งกันป่าราบเลย
นิดนึง เสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้ยหน่อยโอ้ยโอ้ยแหม
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ทำไม โอ้ยยังไม่โอ้ยเลยอ่ะ
ไอ เดี๋ยวไอเสียงเมื่อกี้เหมือนโดนของไม่มีคมแทงเลยทุกคน
ก็ลงมาก็ลงมาเบาโอ้ยอีกนิดนึงฝ่า ดึงมาใกล้นั่น
อย่าขยับอย่าขยับ
เจ็บ
อย่าขยับ
อีกนิดนึง กองเชียร์นะ
มือใหม่นะ
โอ้โห
มือใหม่นะเอ้ยไปยุมันอยู่นั่นแหละ
แหม
เดี๋ยวมันจะวิ่งอ่ะ
ลูกยุนะ เอาทุ่มเททุ่มเททิ่มแทง
ทอดทิ้งว่าแล้ว
ทอดทิ้ง โอ้โห การเชื่อมากันทุกเลยทุ่มเททิ่มแทงแล้วก็ทอดทิ้ง
นี่การบินแบบ beginner เราต้องบินแบบนี้แหละ โดนใครอยู่กับโลกนะ
น้อง
เกือบ
นี่เวลาใกล้จะหมดแล้ว
เหี่ยวแล้ว
มีอะไรปล่อยออกไหม เนี่ยโอ้โห
มันปล่อยไปเต็มที่แล้วไง
มีกดดันคนอื่นแล้วนะ
อืม
นั่นถือลงไปเต็มๆ ตกหางแรงๆ นานอย่างนั้น สูงกว่า ทีมนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ทีมนี้นะขนาดไม่พากนะ
ครับ
ไปแล้วสามลำ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ตื่น ทีมนี้ขนาดไม่พากนะ ไปแล้วสาม